ย้อนกลับไปในวิดีโอนู้นนู้นนู่นเลย เราพูดถึง Warcraft สาม ในเนื้อหาของฝั่งมนุษย์ ตามด้วยเนื้อเรื่องของฝั่ง Undead ที่ดำเนินเนื้อเรื่องต่อกันมาในวิดีโอ part ที่แล้ว มาวิดีโอนี้เป็นทีของฝั่ง orc กันบ้าง โดยเรื่องราวจะเริ่มต้นพร้อมๆกับเนื้อหาของฝั่งมนุษย์ แล้วดำเนินเรื่องคู่ขนานกันไป จนกว่าจะมาจบกันในท้ายที่สุด สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ พร้อมสปอนเซอร์ จี จี KeyStore ดอท คอม เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ทั้ง Steam Wallet แบทเทิล เน็ต iTunes Google Plus พี เอส เอ็น ง่ายๆแค่เติมเงิน สั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้ไปกันช้าๆ ณ จุดเริ่มต้นเดียวกันอย่างที่บอก ตรอน ผู้นำของ orc เองก็ได้รับคำเตือนจากเมดิฟ เทพอีกาพยากรณ์ถึงภัยคุกคามที่กำลังจะมาว่าจงเก็บข้าวของและพาพรรคพวกของเจ้าเดินทางไปยังตะวันตกสู่ทวีปคาลิมดอร์ ที่นั่นโชคชะตาของเจ้าและคนของเจ้าจะได้รับการเปิดเผย ไม่เหมือนกับพวกมนุษย์ที่เพิกเฉยต่อคำเตือนของเมดิฟ ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลและบรรพบุรุษแอบดลใจ ตรอนเชื่อในคำเตือนนี้แล้วเริ่มรวบรวมผู้คนของตนเตรียมพร้อมออกเดินทาง แต่พวกมนุษย์ที่รบกับพวก orc อยู่ก็แอบเฝ้ามองเห็นพฤติกรรมแปลกๆ ทำไมพวก orc มาชุมนุมกันเยอะจัง รู้สึกจะประชาธิปไตยกันเกินไปแล้ว ก็เลยแอบมาอุ้มหนึ่งในแกนนำของเผ่า orc อย่างกรอมเฮลสกรีม เอาไปกักขังหน่วงเหนี่ยวเอาไว้ ลำบากถึงตรอมให้ต้องไปช่วยออกมา ก่อนที่กรอมจะปิ๊งไอเดียบรรเจิดแนะนำให้ขโมยเรือของพวกมนุษย์ไปใช้ในการเดินทางซะเลย โดยความที่ไม่ใช่เรือของตัวเองประกอบกับก็มึนๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พวก orc แจวเรือไปแจวเรือมาแจวเข้าหาพายุ บึดจำบึดยังไงก็หนีไม่รอดจนเรือส่วนใหญ่ได้รับความเสียหาย ต้องหยุดพักทำการซ่อมแซมที่เกาะดาร์กสเปียร์ที่นี่พวก orc ได้เจอกันกับพวกโทรเจ้าถิ่น พอลองคุยดูใจกันสักพักก็พบว่าชอบกินอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันเลย เราก็ชอบนายก็ชอบไปด้วยกันได้ เลยตกลงร่วมเดินทางกันไปแบบตกบันไดพลอยโจร แต่ไม่นานนักทั้งสองเผ่าก็ถูกมนุษย์ปลาเมอร์ล็อกจับตัวไปแบบงงๆ ด้วยความที่เป็นสัตว์น้ำนิดๆ พวกเมอร์ล็อกจึงเกลียดใครก็ตามที่ชอบกินอาหารญี่ปุ่น และวางแผนจะแล่ทุกคนทำซูชิ แล้วนำไปถวายให้แก่แม่มดทะเลที่พวกมันนับถือ แต่ใครจะยอมอยู่ให้แล่พวกตรอนจึงพากันแหกคุกหลบหนี ก็หนีรอดบ้างไม่รอดบ้างแล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคน พวกที่รอดก็ไม่ได้ฉลาดขึ้นแต่อย่างใด ยังคิดจะใช้เรือที่ตัวเองแล่นไม่เป็น ในการหลบหนีเผ่าปลาที่สามารถว่ายน้ำได้ พอแจวไปแจวมาเล่นไปเล่นมาสักพัก ก็กระจัดกระจายกันเกยตื้นไปคนละทิศคนละทาง ถามว่าหนีรอดไหม ก็หนีรอดอยู่แต่แบบงูงูปลาปลาสุดๆไปเลย หลังจากลงทุนยอมหลงทางเพื่อให้หนีรอดจากมนุษย์ปลา ตรอนกับพวกก็ออกเดินทางต่อไปแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ จนเผลอไปพัวพันเข้ากับสงครามของเผ่ามนุษย์วัวเทาเลนกับเผ่ามนุษย์ม้าเซนทอร์ ก่อนจะอะเผลอไปป้องกันตัวจากการโจมตีของเผ่าเซนทอร์ พวกวัวเทาเลนก็เลยมองว่าพวก orc สงสัยจะเป็นพวกเดียวกับเรา มีศัตรูร่วมกัน พวกเรามาเข้าพวกกันเถอะ ร่วมกันต่อสู้กับพวกเซนทอร์กัน ก็เลยได้เผ่าวัวเทาเลนมาเป็นพวกร่วมเดินทางไปด้วยแบบงงๆอีกเหมือนเดิม ฟังมาถึงตรงนี้น้องๆหลายๆคนอาจจะรู้สึกยังไม่ค่อยอินกับเนื้อเรื่องของเผ่า orc สักเท่าไหร่เพราะงงๆมาตั้งแต่ต้นวิดีโอแล้วว่าใครคือตรอมใครคือกรอมเฮลสกีมแล้วทำไมพวก orc ถึงมาอยู่บนดาวอาเซลอตดังนั้นในระหว่างที่พวก orc มัวแต่ยื่นมือไปเสือกกับเรื่องของพวกพี่วัวต่อสู้กับพวกเซนทอร์เรามาฟังประวัติของพวก orc กัน ย้อนเวลากลับไปในตอนท้ายๆของวิดีโอ part ที่แล้วผู้นำสามคนของชาวอาเลดาถูกชวนให้เข้าร่วมกันกับกองทัพปีศาจจำได้ไหมเขย่าแขนอาคิมอนกับคิมแจเดนตอบตกลงส่วนเวเลนคนสุดท้ายไม่เอาด้วยแล้วพาผู้คนของเขาหลบหนีจากการตามล่าไปอยู่ที่ดาวดวงอื่นแล้วตรงนี้แหละประเด็นอยู่ตรงนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ดาวที่เวเลนอามาลงหลักปักฐานนั้นเป็นดาวบ้านเกิดของพวก orc นั่นเอง ที่นี่แม้เวเลนจะเป็นเหมือนชาวต่างดาวบุกมาลุกลานมาแอบขออยู่ด้วยแต่ก็อยู่ได้สบายสบายอยู่ดีมีสุขมี Wi-Fi ใช้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเพราะว่าพวก orc น่ารักกว่าหน้าตาของมันอันนี้เป็นคำชม คือวิถีชีวิตของ orc นั้นเรียบง่ายมากๆมันแบ่งกันเป็นเผ่าๆแยกกันอยู่เป็นหย่อมๆมีการไปมาหาสู่กันบ้างมีการติดต่อซื้อขายกันนิดๆด้านความขัดแย้งเองก็เบาบางไม่สมกับความโฉดของหน้าตาอย่างที่บอกอาจจะมีเผลอเดินชนไหล่เขม่นกันนิดๆแต่ก็ไม่มีสงครามผูกใจเจ็บอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ที่สงบสุขแบบนั้นได้เพราะวิถีชีวิตของ orc นั้นประกอบไปด้วยสองแนวทางอย่างแรกเลยคือวิถีแห่งนักรบผู้เก่งกาจย่อมได้รับความนับถือแต่เก่งในที่นี้ไม่จะหมายความว่าจะต้องต่อสู้เก่งเท่านั้นจะต้องทรงธรรมด้วยจะต้องมีเกียรติด้วยจะต้องไม่ใช่คนผีบ้าโหดร้ายไปลุกลานชาวบ้านกัน ส่วนอีกแนวทางหนึ่งก็คอยช่วยเสริมสมดุลตรงนี้ด้วยเหมือนกันนั่นคือวิถีแห่งชาแมนศาสตร์ที่สอนให้พวก orc เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติรักสงบแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบ และด้วยความสมดุลแบบนี้เองทำให้พวกแวเลนสามารถปักหลักอยู่บนดาวดวงนี้ได้โดยไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับเจ้าพวก orc เจ้าถิ่นแต่ว่าอยู่แบบนั้นได้ไม่นานนักคิมแจเดนก็เดินทางไล่ตามมาถึงที่นี่แล้วพบว่าพวก orc พวกนี้หน้าตาน่าสนใจดีท่าทางดูหลอกง่ายใช้ง่ายจึงวางแผนจะลวงให้มาเป็นพวกของตน ในขั้นต้นคิมแจเดนเกลี้ยกล่อมเนอร์ซูชาแมนระดับอาวุโสของพวก orc ว่าพวกข้านั้นเป็นบรรพบุรุษของพวก orc ดูสิพวกเราหน้าตาดีเหมือนกันเลยเห็นไหมข้าอาจจะหล่อกว่าเจ้านิดนึงแต่เจ้าก็เชื้อไม่ทิ้งแถวเหมือนกันดังนั้นต่อไปนี้จงกราบไหว้พวกเราจงไหว้กงเต็กพวกข้าจงบูชาพวกข้าเป็นเทพเจ้าบรรพบุรุษของพวกเจ้าแล้วพวกข้าจะมาเข้าฝันบอกหวยแม่นๆแล้วก็ถ่ายทอดศาสตร์แห่งวอลล็อกให้พวกเจ้าเป็นการตอบแทน ด้วยความใคร่รู้และรู้สึกดีที่มีคนชมว่าหล่อแล้วประกอบกับการที่อยากจะถูกหวยเนอร์ซูจึงหลงเชื่อคำลวงของคิมแจเดนภายหลังจึงเริ่มปล่อยวางวิถีแห่งชาแมนแล้วหันไปฝึกฝนพลังแห่งวอลล็อกแทน แต่ฝึกไปได้ไม่นานเนอร์ซูก็เริ่มอ่านขาดว่านี่มันชักจะไม่ดีแล้วสิ มีอะไรไม่ชอบมาพากลเอามากๆ พลังใหม่นี้แม้จะทรงอำนาจ แต่ก็มีผลข้างเคียง อย่างถ้าฝึกหลังอาหารก็จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน ถ้าฝึกก่อนนอนก็จะทำให้ง่วงเกินกว่า จะถ่างตาดูซีรีส์ไหว ครั้นจะแอบฝึกในเวลางาน ก็ผ่านจะทำให้สูญเสียสติสัมปชัญญะ เหนือสิ่งอื่นใด พลังนี้ดูดกลืนพลังชีวิตจากสสารบนดาว จนดินแห้งผาด น้ำขุ่นดำ และถ้าเกิดว่ายังดำเนินต่อไปแบบนี้ มีคนฝึกวิชานี้กันเยอะๆ ก็จะก่อให้เกิดมลพิษจน orc ไม่สามารถอาศัยอยู่บนดาวดวงนี้ได้อีก ดังนั้นเนอร์ซูจึงขอถอนตัว คิมแจเดนตอนแรกก็โมโหสุดๆไปเลย หมายหัวเนอร์ซูด้วยซ้ำ แต่ก็ยังไม่เลิกล้มแผนการ เขาหันไปเข้าหากูแดน ลูกน้องของไม่ลูกศิษย์ของเนอร์ซูแทน ในขั้นต้นกูแดนเองก็เป็น shaman อย่างที่บอกเป็นลูกศิษย์ของเนอร์ซู แต่ด้วยความที่กูแดนมีคุณสมบัติทุกอย่างที่ผู้ร้ายควรมี เขาจึงสาบานจะภักดีกับกองทัพมารในทันที และเพื่อให้ไม่พลาดแบบคราวเนอร์ซู คิมเจเดนจึงอัญเชิญแมนโดรอส ปีศาจจากนรกขุมลึกๆมาช่วยในการดำเนินการจัดจำหน่ายเครื่องดื่มชูกำลัง โดยนำเลือดของแมนโดรอสมาแจกจ่ายให้พวก orc ได้ลิ้มลองความอร่อยทำการตลาดจัดเป็นโปรโมชั่นคอร์สเปิดสอนวิชา Warlock แถมเลือดฟรีให้เรียนไปจิบไป โอ้โห สมองแล่นสุดๆ เพิ่มพลังในการเรียนรู้ พอพวก orc เริ่มติดใจในรสชาติ กูแดนก็เปิดพื้นที่ให้ได้โชว์พลังที่ได้มา โดยการจัดศึกชิงเจ้ายุทธภพ เพื่อเปิดพื้นที่ให้พวก orc ที่แรงเหลือได้ออกมาตบตีกันออกสื่อ แล้วไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งกันในระหว่างเผ่า พวก orc ที่ได้รับชัยชนะก็ยิ่งได้รับการยกย่องตามประเพณีของพวกมันตามไปด้วย โดย orc ที่เก๋าสังเวียนสุดๆในช่วงนั้นก็คือกรอมเฮลสกริมแห่งเผ่าวอซองนั่นเอง เขาเรียนวิชา Warlock มามาก จิบเลือดผีบ้าผีบอมาตลอด จนสู้ร้อยชนะร้อย ทรงพลังฝุดๆ ถึงขีดสุดแห่งลางม้า พวก orc ที่ nobody ด้อยพลัง เห็นกรอมได้ดิบได้ดีเป็นเซเลบ ก็กลูกันเข้ามาเข้าลัทธิ Warlock หันมาบริโภคเครื่องดื่มชูกำลังของกูแดนกันเป็นการใหญ่ ถึงตรงนี้ทุกอย่างเริ่มเข้าที่แล้วก็เข้าทางกูแดน กูแดนจึงดำเนินแผนการขั้นต่อไป ด้วยการยุยงพวก orc ว่า พวกเจ้าไม่ใช่แค่ orc ธรรมดาเดินดิน รอคนมาตีเก็บเลเวลอีกแล้ว โดยพลังใหม่ ตอนนี้พวกเจ้าเป็นดั่งซูเปอร์ฮีโร่ เป็น orc Avenger แล้วเห็นไหม พวกเวเลน มันเป็นเอเลี่ยนมาจากดาวอื่น แอบมาตุ๋ยหลังบ้านเรา จนดาวเราโทรมไปหมดแล้ว ดังนั้นรวมพลังกันไปขับไล่พวกมันกัน พวก orc ได้ยินแบบนั้นก็มองซ้ายมองขวาพบว่าดาวของตัวเองโทรมจริงๆด้วยแฮะ แล้วก็เลยยกทัพบุกไปโจมตีพวกเวเลน ซึ่งด้วยพลังใหม่จากเลือดผีบ้า แล้วจำนวนที่มากกว่า ก็ทำให้พวก orc ได้รับชัยชนะอย่างง่ายดาย ดังนั้นจนถึงตอนนี้พวก orc พร้อมใช้งานแล้ว เพราะพลังก็มีแล้ว สติก็เหลือน้อยแล้ว แล้วกำลังต้องการได้บ้านใหม่ด้วย ครบเป๊ะ ครบเป๊ะฝุดๆไปเลย เข้าตามคุณสมบัติว่านอนสอนง่าย เหมาะสำหรับจะหลอกใช้ไปเป็นกองทัพให้กับกองทัพปีศาจ ว่าแล้วกูแดนก็เปิดประตูมิติเชื่อมดาวของ orc ไปสู่ดาวอาเซลอตโดยทั้งหมดอย่างที่บอกเป็นแผนของกองทัพปีศาจที่แอบหวังว่าจะใช้พลังของพวก orc ทำลายดาวที่พวกไททันคู่แค้นได้ไปสร้างเอาไว้ ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้ไปจะเป็นเนื้อหาในส่วนของ Warcraft ภาค สอง หรือว่าตรงกันกับหนัง Warcraft ในปี สองพันสิบหก นั่นเอง เนื้อเรื่องของหนังกับส่วนเนื้อหาของเกมอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆ แต่ก็ใกล้เคียงกันในระดับหนึ่ง โดยคร่าวๆ ด้วยพละกำลังจากเลือดผีบ้า แล้วความต้องการที่จะหาบ้านใหม่ ทำให้พวก orc เป็นฝ่ายได้เปรียบ จนพวกมนุษย์จำเป็นจะต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างพันธมิตรพิชิต orc แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ตาม ก็ยังไม่สามารถชิงความได้เปรียบมาจากพวก orc ได้อยู่ดี แต่แล้วก็เกิดจุดเปลี่ยนขึ้น มาเริ่มต้นที่ดูโรแทน orc หัวหน้าเผ่าฟรอสต์วูฟที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการของกูแดน เขาไม่ดื่มเลือดผีบ้า แล้วพยายามเตือนออกริมดูมแฮมเมอร์ เพื่อนสนิทของเขา รวมถึง orc ทั้งหลาย ถึงเรื่องที่เจ้าพลังของกูแดนนั่นแหละ พลังของเจ้ากูแดนนั่นแหละขอมครับ ที่เป็นตัวการทำลายดาวบ้านเกิดของพวกเรา แต่ไม่มีใครเชื่อเขาและกูแดนเองก็ไม่ปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้ ภายหลังดูโรแทนจึงถูกสั่งเก็บ เผ่าฟอสวูฟของเขาถูกล้างบาง มีหลบหนีไปได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่เวรแต่กรรมอีกเช่นกันพวกที่หนีไปได้ก็ต้องอยู่กันอย่างหลบๆซ่อนๆ แต่งานนี้ดูโรแทนไม่ได้ตายเปล่า เพราะมันทำให้ออกริมเริ่มเห็นพิรุธในพฤติกรรมของกูแดน ภายหลังออกริมจึงตัดสินใจที่จะก่อกบฏแล้วยึดอำนาจในการสั่งการกองทัพมาไว้กับตัวเอง กูแดนที่สูญเสียอำนาจทางการทหารไปก็ได้แต่ยอมแซงสวามิภักดิ์ต่อออกริมเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ก่อน ถึงตรงนี้พอออกริมขึ้นเป็นแม่ทัพก็เท่ากับว่าพวก orc ไม่ได้ทำงานรับใช้กองทัพปีศาจที่อยู่เบื้องหลังแล้ว แต่พวกเขาก็ยังต้องการบ้านใหม่อยู่ จึงจำเป็นจะต้องสู้กับพวกมนุษย์ต่อไป ยังต้องชิงไหวชิงพริบกันต่อเนื่อง มนุษย์เกณฑ์พวกเอลฟ์มาร่วมด้วย พวก orc ก็ไปเกณฑ์พวกโทรซึ่งเป็นศัตรูของพวกเอลฟ์มาร่วมกับตนด้วยเหมือนกัน ไม่มีการลดลาวาศอกกันใดๆทั้งสิ้น พิชัยยุทธต่อพิชัยยุทธห้ามหันกันจนถึงศึกสุดท้าย ที่พวก orc ไล่ต้อนกลุ่มพันธมิตรไปจนอับจนหนทาง แต่ในตอนนั้นเองเขย่าแขนตอนที่พวก orc กำลังจะได้รับชัยชนะ กูแดนเล็งเห็นว่าออกริมกำลังจดจ่ออยู่แต่กับสงคราม เรียกว่ากำลังเผลอนั่นเอง เขาก็เลยแอบพาทหาร orc หนีทัพไปทำภารกิจลับให้กับกองทัพปีศาจ ส่งผลให้พิชัยยุทธของออกริมขาดตอนเกิดจุดหักเหจุดเปลี่ยนจุดเลี้ยวจุดโค้ง ฝ่ายพันธมิตรเองก็สังเกตเห็นด้วยเหมือนกันว่านั่นจุดโค้งนี่หว่าจุดเปลี่ยนนี่หว่านั่นจุดอ่อนนี่หว่า แล้วก็บุกโจมตีช่องโหว่ในกองทัพ orc จนสามารถตีโต้ชิงความได้เปรียบกลับมาได้สำเร็จ หลังจากพันธมิตรได้รับชัยชนะในศึกตัดสินที่เหลือก็เป็นเรื่องของการเก็บกวาดโดยการไล่ต้อน orc ล่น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 ไปเรื่อยๆชิงดินแดนที่เคยถูกชิงไปกลับมาจนไปสามารถทำลายประตูมิติที่เชื่อมต่อทั้งสองโลกได้สำเร็จ ส่งผลให้ชะตากรรมของพวก orc ในตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดจันทร์อังคารพุธหรือวันไหนก็ตามล้วนสาหัสไม่แพ้กัน orc ที่หนีเข้าประตูกลับไปดาวตัวเองได้ก็ต้องเผชิญกับความอดอยากบนดาวที่กำลังจะตายส่วน orc ที่ยังติดอยู่ที่อาเซลอตกองทัพพันธมิตรก็ได้สร้างค่ายกักกันขึ้นมากมายแล้วใช้คุมขังพวก orc ที่จับมาได้ส่วนอีกด้านหนึ่งกูแดนคนทรยศเองก็ตายในระหว่างที่ทำภารกิจลับๆแบบงงๆไปตามภาษา orc ทั่วๆไป แล้วประเด็นอยู่ตรงนี้เองประเด็นอยู่ตรงที่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปอีกนิดนึงตอนที่ดูโรแทนหัวหน้าของเผ่าฟรอสต์วูฟถูกสั่งเก็บตรอนลูกชายของเขาซึ่งตอนนั้นยังเป็นทารกอยู่รอดชีวิตมาได้แล้วภายหลังถูกมนุษย์นำมาเลี้ยงดูทว่าโชคร้ายตรงที่มนุษย์พ่อเลี้ยงคนนั้นเป็นคนผีบ้าแถมบังเอิญเป็นหัวหน้าค่ายกักกัน orc อีกต่างหากดังนั้นแม้จะให้อาหารฝึกวิชาการต่อสู้และสอนภาษามนุษย์ให้แต่เขาก็ยังปฏิบัติกับตรอนในฐานะ orc ที่เป็นทาสอยู่ดี ด้วยความอัดอั้นนี้พอเติบใหญ่ขึ้นมาหน่อยตรอนจึงหลบหนีออกตามหาเผ่าของตัวเองเมื่อได้พบก็ได้รับการถ่ายทอดวิธีแห่งชาแมนจนเชี่ยวชาญระดับควบคุมพลังแห่งธาตุได้ ว่าแล้วเขาจึงตั้งปณิธานที่จะปลดปล่อยเผ่าพันธุ์ของตนโดยร่วมกันกับทีมงานเก่าอย่างออกริมดูมแฮมเมอร์และกรอมเฮลสกรีมช่วยกันรวบรวมเหล่า orc ที่กระจัดกระจายขึ้นมาเป็นกองทัพแล้วบุกทำลายค่ายกักกันค่ายแล้วค่ายเล่าแต่ทว่ามีครั้งหนึ่งออกริมพลาดท่าได้รับบาดเจ็บก่อนที่เขาจะตายเขาได้มอบค้อนประจำตัวและตำแหน่งผู้นำของเขาให้กับตรอม ในตอนนี้แม้ตรอมจะได้ขึ้นเป็นใหญ่แถมยังได้ค้อนของฟรีแต่เขาก็ยังดำเนินตามปฏิภาณของเขาเองด้วยการปลดปล่อย orc แต่ไม่คิดจะก่อสงครามกับพวกมนุษย์อีก จุดยืนของตรอมก็คือต้องการจะทำลายค่ายกักกันเพื่อปลดปล่อยพวก orc เท่านั้นไม่ได้จะแก้แค้นไม่ได้จะชิงดินแดนทุกครั้งที่เขาจับพวกมนุษย์เป็นเชลยได้เขาก็จะปล่อยไปเสมอพร้อมบอกคำเตือนด้วยว่าเราต้องการเผ่าพันธุ์ของตนคืนเท่านั้นแล้วจะหนีไปที่แล้วจะหนีไปในที่ห่างไกลไปอยู่กันของพวกเรากันเองไม่ยุ่งกับมนุษย์อีกแต่มนุษย์ก็อย่ามายุ่งกับเราด้วยเหมือนกันไม่งั้นเห็นค้อนนี่ไหมจะเอาไอ้นี่ฟาดหัวเจ้า ถึงตรงนี้เรื่องราวก็ดำเนินมาถึง Warcraft ภาค สาม เมื่อตรอนได้รับคำเตือนจากเมดิฟอย่างที่ผมพูดถึงไปแล้วในช่วงต้นวิดีโอ แล้วก็อย่างที่เห็นสันติที่ตรอนวาดฝันไว้ยังไม่ทันเป็นชิ้นเป็นอันด้วยซ้ำก็มีเหตุกองทัพปีศาจบุกให้ต้องอพยพกันอุตลุดแถมด้วยความมึนตามภาษา orc ตอนนี้ยังหลงทางระหว่างอพยพอีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่วัวช่วยได้พี่วัวว่าไกลออกไปบนเทือกเขาทางตอนเหนือที่นั่นมีเทพพยากรณ์ใจดีถามอะไรตอบได้จะถามทางก็บอกถูกไม่มีการโกงมิเตอร์พวก orc น่าจะไปลองถามดูเผื่อจะได้รู้ว่าควรจะเดินทางไปทางทิศไหน พอได้ยินแบบนั้นตรอนเองก็รู้ดีว่าถ้ายังเดินทางต่อไปกันเองแบบนี้มีหวังได้โผล่ไปโมดอร์แน่ๆจึงตัดสินใจมุ่งไปตามทิศเหนือตามคำแนะนำของพี่วัวแต่ในระหว่างทางกรอมเฮลสกรีมก็ได้ปะทะเข้ากับกองกำลังของมนุษย์เมื่อสืบสาวราวเรื่องก็พบว่ามนุษย์พวกนี้อพยพมาจากอาณาจักรเวทมนต์ดาราลัน ถ้ายังจำกันได้ที่นั่นถูกเจ้าชายอาทัสเข้าโจมตีแต่ไม่ว่ามนุษย์พวกนี้จะมาจากที่ไหนยังไงก็ตามตรอนยังยืนยันนโยบายเดิมที่ว่าจะไม่ก่อสงครามกับพวกมนุษย์พร้อมกับตำหนิและกำชับกรอมว่าต่อจากนี้ไปท่านกรอมอย่าบ้าพลังอย่าไปตีกับใครอีกแล้วก็มอบหมายงานให้กรอมทำโดยให้กรอมกับเผ่าวอซองของเขาไปสร้างที่มั่นรอไว้ก่อนส่วนพวกเขาเองจะแบ่งคนไปตามหาแล้วถามทางจากท่านเทพพยากรณ์กันเอง ในตอนนั้นกรอมก็แอบเซ็งแต่ขัดคำสั่งไม่ได้เลยจำใจต้องตัดต้นไม้สร้างกระท่อมไปวันๆแต่งานก็ยังงอกได้อีกเมื่อป่าในละแวกนั้นเป็นถิ่นของพวกดูอิดเผ่าโบราณที่เชื่อมต่อกับธรรมชาติคุยกับสิงสาราสัตว์รู้เรื่องและมีพี่กวางเซนาเลียสเป็นผู้นำเมื่อต้นไม้ของตนถูกตัดเซนาเลียสเลยตีก้นพวก orc สั่งสอนแล้วขับไล่ให้ไปหาไม้ที่อื่นตัดกรอมกับพวกก็ได้แต่เศร้าทั้งเจ็บก้นทั้งเจ็บใจ ตัดออกไปในช่วงเวลาเดียวกันในเนื้อหาของฝั่ง Undead ที่เคยพูดถึงไปแล้วในวิดีโอ part ที่แล้วไม่รู้ยังจำกันได้ไหมเขย่าแขนที่อาคิมอนถูก summon เวทมนต์อัญเชิญมาที่นี่แล้วก็แอบจูงมือเอาปีศาจแมนโดลอสมาด้วยโดย Dreadlord สีแดงไทคอนเดียสได้ตรวจเจอพวก orc จึงรีบไปฟ้องแมนโดลอสว่าเฮ้ยข้าเจอพวก orc แล้วนะโจทย์เก่าของเจ้าเพราะรู้ว่าแมนโดลอสนั้นยังแอบโกรธพวก orc ที่ทำงานผิดพลาดไม่สามารถยึดดวงดาวดวงนี้ได้ในสงครามคราวที่แล้ว ว่าแล้วจึงส่งคนไปติดตามพฤติกรรมของพวก orc แล้วได้เห็นพวกกรอมปะทะกันกับเซนาเลียสเจ้าปีศาจก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา โดยจะเอาเลือดของตัวเองไปผสมในแหล่งน้ำหวังจะให้พวกกรอมที่กำลังโหยหาในพลังเพื่อหวังจะนำไปใช้แก้แค้นเซนาเลียสหลงผิดมาจิบแล้วตกอยู่ใต้อานัตของกองทัพปีศาจอีกครั้งแล้วกรอมก็ว่านอนสอนง่ายตกหลุมพรางนั้นไปแบบมึนๆตามประสาพวก orc แล้วด้วยพลังมืดที่ได้จากเครื่องดื่มชูกำลังนี้เองกรอมเฮลสกรีมก็ได้พลังเฉกเช่นที่เขาเคยได้สมัยที่เป็นเจ้าแห่งศึกชิงเจ้ายุทธภพจำได้ไหมอ่านั่นแหละนั่นแหละจนสามารถบุกทำลายกองทัพต้นไม้แล้วก็ฆ่าเซโนเลียสได้สำเร็จ ถึงตรงนี้ต้องแอบนอกเรื่องนิดนึงที่จริงสงครามระหว่าง orc กับมนุษย์ที่ผมพูดถึงไปในช่วงต้นวิดีโอมันถูกเรียกว่า Second War หรือเป็นครั้งที่สองแล้วที่กองทัพปีศาจบุกมาโจมตีอาเซลอตครั้งที่สองนี้มันยืมมือพวก orc บุกมาใช่ไหมส่วนครั้งแรกใน First War นั้นพวกมันยืมมือพวกเอลฟ์บุกมาซึ่งจะพูดถึงเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งในวิดีโอ part หน้าในส่วนเนื้อหาของฝั่ง Night Elf แต่ประเด็นของการนอกเรื่องก็คือในสงครามครั้งแรกนั้น พวกเผ่าดูอิดก็ให้ความช่วยเหลือพวกเอลฟ์ในการต่อสู้กับกองทัพปีศาจแล้วเซนาเลียสเองนั่นแหละเป็นผู้นำของเผ่าดูอิดที่ไปช่วยเหลือพวกเอลฟ์ในคราวนั้น ดังนั้นเขาจึงจัดอยู่ในบัญชีดำของแมนโนลอสด้วยเหมือนกัน ดังนั้นงานนี้แมนโนลอสก็เลยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ทั้งได้พวก orc ส่วนหนึ่งกลับมาเป็นลูกน้องเหมือนเดิม แล้วได้ยืมมือพวก orc นั้นจัดการพี่กวางคู่แค้นเก่าไปพร้อมๆกัน กลับมาเข้าเรื่องตัดกลับไปที่ตรอนที่กำลังมุ่งหน้าไปถามทางเทพพยากรณ์ระหว่างทางเขาได้เจอกันกับฐานที่มั่นของมนุษย์ตั้งอยู่ทั่วทั้งเนินเขา จึงจำเป็นต้องอาศัยฝีมือของพี่วัว พากันมุดถ้ำหลบเลี่ยงเข้าไป ก่อนที่พอไปถึงจะได้เจอกับจอมเวทสาวเจน่าผู้นำของกลุ่มอพยพจากดาราลัน ด้วยความที่เผชิญหน้ากันในห้องปิดตายดังนั้นเลยจำเป็นต้องมีใครสักคนต้องตาย ทั้งสองฝ่ายเกือบจะวางมวยกันแล้ว แต่ว่าเทพพยากรณ์มาห้ามมวยเอาไว้ทัน ไปไปมามาปรากฏว่าเทพพยากรณ์ที่พี่วัวหมายถึงก็คือเทพอีกาพยากรณ์คนเดิมเพิ่มเติมคือเมดิฟนั่นเอง เมดิฟเสนอว่าไหนๆพวกเจ้าก็อพยพมาทิศทางเดียวกันตามคำเตือนของข้าเหมือนกัน ดังนั้นเราขอให้ทั้งสองร่วมมือกัน เพราะว่าเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับ orc แล้ว แถมบอกไปหรือยังว่าตอนนี้กรอมหนึ่งในพวกของเจ้าก็ตกอยู่ใต้อำนาจของปีศาจไปแล้วด้วย พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ตรอนก็เลยคิดหนัก เพราะว่าไม่อยากจะเข่นฆ่าพวกเดียวกันเอง ในขณะเดียวกันเจน่าเสนอหนทางที่จะช่วย ด้วยการให้ไปจับเป็น orc ที่ติดคำสาปเลือดมา แล้วพวกเธอจอมเวทจะใช้คาถาลอริเอะซึมซับเลือดพวกนั้นออกจากพวก orc แล้วทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้เอง ตรอนเห็นด้วยกับแผนนี้แล้วนำไปปฏิบัติการตามนั้น แล้วนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างมนุษย์กับพวก orc ในขณะเดียวกันหลังจากถูกลอริเอะแปะหน้ากรอมและเผ่าวอซองของเขาก็ได้สติและต้องการจะจัดการเรื่องนี้ให้จบๆไปสักที ว่าแล้วกรอมที่ต้องการจะกอบกู้ศักดิ์ศรีของตนคืนมาก็ชวนตรอนไปสองลุมหนึ่งใส่เจ้าแมนโดรอส แต่พอได้ไปลุยกันจริงๆปรากฏว่าแมนโดรอสนั้นทรงพลังกว่ามากๆตอนถูกตบหัวทิ่มอย่างง่ายดายส่วนกรอมนั้นแมนโดรอสให้โอกาสเขาอีกครั้ง หากกรอมยอมดื่มเลือดปีศาจแล้วกลับมาเป็นลูกน้องเขาจะยอมไว้ชีวิตกรอมกรอมก็คิดหนักไม่รู้จะทำยังไงดีเลยขอเวลาตั้งกระทู้ถามคนในพันทิปแป๊บพอกรอมเห็นแมนโดรอสงงๆว่าตั้งอะไรแป๊บนะเขาก็เอาขวานจามแมนโดรอสเข้าเต็มๆต่างฝ่ายต่างระเบิดตูมตามใส่กันอย่างรุนแรงพอตรอนได้สติก็พบว่าแมนโดรอสด้องไปเรียบร้อยแล้วในขณะเดียวกันกรอมเองก็เจ็บหนักแล้วก็ด้องตามไปด้วยเช่นกันแล้วนี่เป็นการจบบัญชีเลือดระหว่าง orc กับเผ่าปีศาจที่มีมายาวนาน ทั้งหมดเป็นเรื่องราวของฝั่ง orc ใน Warcraft สาม แต่พวก orc เองก็ยังมีบทบาทอีกมากในจักรวาลของ Warcraft อย่างในปี สองพันสิบสี่ ได้มีการออกแพทเสริมใน World of Warcraft ในชื่อ Warlord of Draenor ซึ่งเป็นเรื่องราวคู่ขนานย้อนเวลากลับไปก่อนที่พวก orc จะถูกล่อลวงให้ดื่มเลือดปีศาจแล้วเปลี่ยนเรื่องราวให้พวก orc เลิกงงเลิกมึนเลิกโกงกงแล้วก็ไม่หลงกลกองทัพ Burning Legion รวมถึงร่วมมือการจัดการแมนโดลอสได้ก่อนที่พลังแห่ง Warlock จะได้รับการเผยแพร่จนทำลายดาวบ้านเกิดของตัวเอง แต่เรื่องราวของ orc ก็แปะโป้งไว้เท่านี้ก่อน ในวิดีโอหน้าเราจะไปต่อกันที่เรื่องราวของเผ่า Night Elf วิดีโอหน้านะ วิดีโอหน้า เฉพาะตอนนี้ เฉพาะในวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม